แถวนี้
บ้านต้อย
หมู่บ้านผาแก่น
หมู่บ้านผาแก่นใช่ไหม
ครับ
ครับสวัสดีครับ TheGuidelanna ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านผาแก่นครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ประจำ หมู่บ้านประจำอะไรเนี่ยนี่ใช่ไหมตำบลท่าปลาใช่ไหมครับ
จำหมู่บ้านใช่ครับ
ก็คือ
เป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับวิสาหกิจชุมชนนะครับก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผมหิมพานต์ นี่ครับตรงนี้ขายกันเยอะเนาะริมทาง
ใช่ครับ
ทางนี้คือไปเขื่อนดินนะครับ
ทางนี้ไปเขื่อนดินครับ
ครับผมนี่ครับทางนี้ไปเขื่อนดินครับทางนี้ก็คือไป อุตรดิตถ์ครับตัวเมืองอำเภอตัวอำเภออุตรดิตถ์ ก็นี่ครับวิสาหกิจชุมชนของเขาก็คือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เสียดายไม่มีให้ดู
ครับ
ครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งน้ำผึ้งป่า
แล้วก็มีคุกกี้
คุกกี้
ทำ
คุกกี้นี่ขายยังไงครับ
3 กล่อง 100ครับ
สามกล่องร้อยพี่เอากล่องเดียวได้ไหมกล่องเดียวเท่าไหร่
ได้35 บาท
เอากล่องหนึ่งแล้วกัน 35 บาทนะครับ
ครับ มะม่วงเอาไหม
มะม่วงไม่เอาอะครับผม นี่ครับ
เอา
อ่า อันนี้เอาแบบคั่วแล้วนะ
ครับผม
เท่าไหร่
200ครับ
ลดหน่อย
190
<laughs> 190 โอเค
ครับ โอเค190เอาแบบนี้เนาะ
โอเค ครับผม
ครับ
190นะครับ ขออีกทีนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หมู่บ้านผาแก่นครับ
หมู่บ้านผาแก่นครับผมนี่ครับหมู่บ้านผาแก่นนะครับ มีหลายร้านที่เดียวนะครับเขาก็จะเนี่ยครับตั้งร้านตาม ริมถนนเนี่ยข้างหน้าก็มีอีกหนึ่งร้านครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาปลูกกันนานหรือยังเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้
นานแล้วครับ
นานแล้วเหรอ
นาน
เออปกติพี่ได้ยินนี่คือมันมาจากใต้หรือเปล่า
ใช่ครับมีทางใต้ก็มี
ทางใต้
ใต้ก็มีแถว
อ๋อ
เหนือขึ้นไปอีกก็จะมีแพร่น่านพวกน่านพวกอะไรนู่น
อ๋อ ก็ปลูกเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ครับ
ก็มาสายพันธุ์มันก็มาเป็นทอดๆอะครับ
อืม
แต่ทางเหนือเราจะผลิตไม่เหมือนกันผลิตจะไม่เหมือนทางใต้
อืม อืม
ทางใต้เขาจะเผาไฟ
อืม
เอาเปลือกที่ยางมันออกอะครับ
อ๋อ
แต่ทางนี้เขาเริ่มแรกเลยเขาจะ ใช้แช่น้ำไว้3 คืน เพื่อใช้มือคนเนี่ยมือใช้มีดปอก
อ่า
มีดมือปอกตอนนั้นยังไม่มีเครื่องนะครับ
อ่า อ่า
ตอนนั้นยังไม่มีเครื่องกระเทาะที่ผลิตให้เร็วขึ้น
อ่าใช้มีดใช้มือปอกกระเทาะเปลือกออกมา
ตอนนี้ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้กระเทาะเปลือกออกมาอันนี้เขาจะใช้เป็นวิธีต้ม ต้มแทนแช่น้ำแทนแช่
ก็ให้มันยุ่ยง่ายขึ้นอีก
ให้มันเร็วกว่าให้มันเร็วกว่า
แช่ปกติแช่3 วัน
ใช่แต่อันนี้วันเดียวต้มใช้เวลาต้มวันเดียวก็ออกมา
อ๋อ ต้ม อืม อ๋อ
กระเทาะเสร็จก็เอาไปอบ อันนี้กระเทาะเสร็จเอาไปอบแต่ตอนใช้มืออะ
อ๋อ
ตอนใช้มือแกะ ใช้มือปอกเสร็จเอาไปตากให้
อ๋อก็คือก่อนต้มเนี่ยตากก่อนแกะเสร็จแล้วก็ตาก
เพื่อมันแห้ง ใช่ ใช่
ตากแล้วเอามาต้ม
ใช่
ต้มแล้วค่อยมาคั่วโอ้โหทุกขั้นตอนเลยเนาะ
ใช่ ทุกขั้นตอนเพราะมันถึงแพงอย่างนี้
<laughs> โอเค อ๋อมันถึงแพง
อันนี้โลละ270
อ๋อครับผม โลละ270ครับ
ใช่
โอเคครับผมนี่ครับเป็นผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนครับ